สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูรัชนีเกศศรีสังนะคะ หรือคุณครูเอค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องชีวิตของพืชค่ะ พืชมีลักษณะเป็นแบบไหนคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย และพืชนะคะเจริญเติบโตด้วยอะไรนะคะ อาศัยปัจจัยอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมานะคะอธิบายนะคะ ปัจจัยเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ว่าพืชนะคะกว่าที่จะโตมาได้นะคะ พืชต้องการปัจจัยอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่เราสามารถพบได้ทุกหนทุกแห่ง สามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยอาศัยสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า พืชต้องการสิ่งใดในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตนะคะ ครูมีภาพนะคะ ภาพของพืชมาให้ดูว่าพืชนะคะ แต่ละชนิดนะคะ เจริญเติบโตแบบไหนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะนะคะ ภาพแรกคือดอกทานตะวันค่ะ ดอกทานตะวันนะคะ เป็นไม้ดอกชอบที่โล่งแจ้ง อาศัยธาตุอาหารจากดินในการดำรงชีวิตนะคะ ภาพที่2เป็นดอกบัวค่ะ เป็นพืชน้ำ อาศัยธาตุนะคะ อาศัยธาตุอาหารจากดินโคลนในการดำรงชีวิตค่ะ ตะบองเพชรค่ะ เป็นพืชที่เกิดขึ้นในทะเลทรายนะคะ จึงต้องเก็บน้ำไว้ข้างในลำต้นให้นานที่สุดค่ะ เพื่อสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีปัจจัยนะคะที่สำคัญนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ มี4ประการด้วยกันนะคะ ที่ทำให้พืชนะคะ เจริญเติบโตนะคะ สิ่งแรกคืออาหารค่ะ อาหารพืชต้องการธาตุอาหาร เช่น ไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส เพื่อใช้ในการดำเนินเจริญเติบโตค่ะ และทำให้พืชแข็งแรง โดยรากพืชจะดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ ประการที่2คือน้ำค่ะ พืชต้องการน้ำในการดำรงชีวิต เพื่อช่วยละลายแร่ธาตุในดิน ทำให้รากดูดซึม และลำเลียงแร่ธาตุเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ นอกจากนี้ต้นพืชยังต้องการน้ำเพื่อใช้ในการสร้างอาหารอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อากาศค่ะ พืชต้องการอากาศในการดำรงชีวิต เพราะต้นพืชจำเป็นต้องใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ เช่นเดียวกับคนและสัตว์ต่างๆ นอกจากนี้พืชต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อใช้ในการสร้างอาหารอีกด้วยค่ะ ค่ะ แสงแดดนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความพิเศษแตกต่างจากคนและสัตว์ก็คือ พืชสามารถสร้างอาหารตนเองได้ค่ะ เมื่อพืชได้รับแสงแดด แสงแดดจะกระตุ้นให้พืชสร้างสารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์ทำให้พืชสร้างสารอาหารได้ และสารอาหารนี้จะถูกลำเลียงนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นค่ะ นะคะ ปัจจัยเหล่านี้นะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้นะคะต้นไม้ของเรานะคะ มีการเจริญเติบโต นะคะ ได้รับสารอาหารนะคะ ที่เพียงพอนะคะ และแข็งแรงได้นะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องพืชรอบตัวค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำชื่อดอกไม้นะคะ ชื่อผลไม้ที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพนะคะ คำที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็จะมีคำว่าแตงโม พริก กุหลาบ สับปะรดนะคะ ผักกาดขาว ต้นสน มะเขือ ข้าวโพด และคำว่าตำลึงค่ะ เรามาดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย บางคนไม่รู้นะคะ บางคนไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรครูเฉลยให้นะคะ ภาพแรกคือต้นสนค่ะ นะคะ เป็นต้นสน ภาพที่สองล่ะคะ ภาพที่สองเป็นอะไรเอ่ย นะคะ ภาพที่สามค่ะ อันนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ภาพที่3 ภาพที่4นะคะ มีเม็ดค่ะ เมล็ดสีเหลืองนะคะ เมล็ดสีเหลือง ภาพที่4ค่ะ นำไปเป็นส่วนประกอบของอาหารได้นะคะ ภาพที่6ค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ ภาพที่7ค่ะ ภาพที่7เป็นพืชผักนะคะ ที่สามารถนำไปแกงจืดได้นะคะ เขาเรียกว่าผักอะไร มีใบสีเขียวนะคะ ภาพที่8ค่ะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ มีตารอบตัวนะคะ เขาเรียกว่าผลไม้ชนิดใด และภาพที่9ค่ะ เป็นผลไม้ที่มีทรงกลมนะคะ เนื้อข้างในมีสีแดงค่ะ เขาเรียกว่าผลไม้อะไรคะ เมื่อนักเรียนนะคะเติมคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนทบทวน นะคะ ทบทวนนะคะคำที่นักเรียนเติมว่านักเรียนเติมคำได้ถูกต้องหรือไม่ นะคะ และเมื่อนักเรียนทบทวนเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถอ่านสะกดคำนะคะฝึกอ่านสะกดคำให้ถูกต้อง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเอ๋ก็ขอการจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ